สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราเจอในโยกังมือถือยุทธภพนะครับ เลือดใหม่นะฮะจุติยุทธภพเลือดใหม่อ่ะ ก็คือ เอ่อในเรื่องของปราณนะต้องขอโทษด้วยปราณหมอเนี่ยเออ ในเวอร์ชั่นจีนนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยคือมันมีการผิดพลาดนิดนึงคือปราณเลเวลสามสิบห้านะปราณเลเวลสามสิบห้าของหมอมันสำคัญนะครับ เนี่ย เพิ่มโอกาสเปิดการใช้งานการปราบปรามปิดชีพด้วยกังฟูขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะผมอัพไปสิบ ไม่ใช่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมอัพไป สิบสอง สิบสอง แต้มแล้วก็คืออันนี้คือโจมตีวิชาครับกังฟูก็คือวิชาวิทยายุทธนะฮะ skill นั่นแหละนะฮะ ก็คือเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ยี่สิบ แต้มอันนี้ปานปานนี้รูปอาจจะเป็นผลิตยาแต่มัน มันคือปานแท้โจมตีครับสถานะคือปานแท้โจมตีลมปราณมันคือปราณเดียวกับอาชีพดาบเนาะ นะครับที่เป็นรูปดาบนะครับมันเป็นปราณเดียวกัน นะครับ สำหรับดาบสายบู สายบูหมอสายบูเนี่ย คือปราณมาครบเลยนะ ดาบโจมตีวิถีไกลนะฮะ เนี่ย การปราบปรามอาชีพเพิ่มขึ้นคือค่าโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโจมตีด้วยวิชาเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนอันนี้เพิ่มโอกาสการเปิดใช้งานนะฮะเปิดใช้งานปราบปรามปิดชีพด้วยวิชา เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็มันต้องมีปานนี้ด้วยสายบูนะฮะ ตามอีกสุดท้ายเนี่ย นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะมาชี้แจงปราณนิดนึงคำว่ากังฟู กังฟูในณที่นี้ก็เนี่ยมันเห็นไหมที่เล่ม skill เนี่ยกังฟูก็คือ skill วิทยายุทธ <laughs> อะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งหินที่เรา drop มามันจะเขียนว่ากังฟูกันวิชา <laughs> กังฟูเนี่ยวิชา เนี่ยป้องกันกังด้วยกังฟูคือป้องกันด้วยวิชานะฮะ คำว่ากังฟู คืออะไรจานผมตอนแรกผมก็งงเพราะผมไม่ได้เล่น นะฮะเปิดมาแล้วจานไม่เล่นเหรอก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็เออจำเป็นต้องมาเล่นแล้วนะ นะครับเดี๋ยวเรารอ คาบาว พี ซี เปิดอีก นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคำว่ากังฟูแล้วก็มาพูดถึงปราณนะครับปราณสามห้านะปราณสามห้ากับ ปราณสามห้าอาชีพดาบกับอาชีพหมอคือปราณเดียวกันเนี่ย ปราณเลเวลสามห้ามันจะมีเลเวลอยู่ข้างหลัง หกสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย นะครับปราณอื่นก็อธิบายถูกหมดแล้วแหละนะครับแต่อันนี้เราอธิบายผิดไปแล้วนะครับผม ก็ส่วนคำว่ากังฟูเนี่ยก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า